โอเคครับ คราวนี้เราจะมาเล่นส่วนที่เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าพากย์ไทยจะมีไปถึงตรงไหนครับ เดี๋ยวจะลอง เล่นไปดู โอเค ถ้าตรงไหนที่ไม่มีพากย์ไทยแล้วผมก็จะพอตรงนั้นนะครับ จะรอเกมที่มีพากย์ไทยออกมา อืม อุ้ย น้ำ แซลมอน โอ้โห สึกกระโดด นี่ ไม่ ไม่ใช่แซลมอน น่าจะเป็น น่าจะเป็นปลาเทรา อีกหนึ่งตัว โอเค อู้ นี่ไง เนื้อปลา เอาไปทำซาซิมิกิน เออ อึ๊บ
ผู้ยิ่งใหญ่ โปรดฟังเรา เรามารวมกันด้วยความเลื่อมใส เราเรียกหาท่านจากความมืดนิรันดร์ โปรดนำทางเราสู่มือแห่งโชคชะตา ในยามจันทราเที่ยงคืนสาดส่องเหนือปีกทมิฬในยามที่จันทราเที่ยงคืนสาดส่องเหนือปีกทมิฬเราเฝ้ารอแสงที่สาดส่อง ทั้งยามเป็นและยามตายถวายแด่พระแม่มิแรนดา
นี่จำผมได้ไหม ที่ปราสาทนั่นผมเกือบตายแล้ว บอกมาที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คนเราจะเกือบตายได้ยังไง คนฉลาดเขาจะถามกัน
เข้าใจผมไหมเนี่ย และผมก็ยังไม่เจอโรสพระแม่มิเรนด้าเอาเธอไปไหน
<laughs> สายไปแล้ว หรืออาจจะเกือบจะสายไป เด็กจะถูกสังเวยชีวิตเพื่อชีวิต
นี่ไม่ใช่สมัยยุคกลางนะ เธอเป็นแค่เด็ก
ตราประจำตระกูลทั้งสี่ อาจเปิดเส้นทางที่เจ้าตามหา
เลิกพูดให้งงได้ไหม ผมแค่อยากหาลูกสาวให้เจอ
ถ้าเจ้าไม่รู้คำตอบมันก็เป็นแค่ปริศนา <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันดูคุ้นๆ นี่ นี่เดี๋ยว
อื้อหือ มันก็ดูคุ้นๆนั่นแหละ นี่ไง House of Dimitrescu House of Morel House of Beneviento House Heisenberg อันนี้คือสี่ตระกูลหลักๆ โอเค แต่ตอนนี้ เราต้อง เก็บกุญแจก่อน โอเค โอเคปลดล็อกแล้ว ทำไมมันเหมือน เรากำลังจะตายวะ โอเค อืม เดี๋ยว ขอ จัดการอีกาก่อน จะบินไปไหน แม่งเออ โอ้ยิงโดนตัวเดียว
อะไรดิ
อะไรอ่ะ ใช่ อันนี้มันคืออะไร ไม่ได้ ลวดลายดูคุ้นมาก อืม เป็นหกเหลี่ยม อุ้ย อะไรวะ อะไรดัง เฮ้ย มาละ ใครไปนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว กำลังจะเล็งเลย ซูม โอเค นี่ไง ล่วงไปดิ อืม อีกหนึ่ง ไม่ตายด้วย อะไร หมดยัง โอเค เศษโลหะ โอ้ตรงนี้เป็นที่ออฟสะพานลง ตอนนี้ โอเค เรายังเปิดไม่ได้ ข้างในนี้ไม่มีอะไร เรายังข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ เศษเหล็ก โอเค วิอันนี้ ใครอะโดนอะไรเนี่ย อึ๊บดินปืน ไม่ได้ด้วย อืม เจเดมเทส ไม่ได้ แจปีก ไม่ได้ โอเค แสดงว่าตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ ข้ามไปก่อน ฝั่งนี้ยังไม่ได้เข้า โอเค อุ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ลุง นั่งทำอะไรอยู่ อืม โอเค เฮ้ย ตรงไหนเนี่ย โอ้โอ้เสียงอะไร แท่นบูชา อืม
มาโน่นแล้วกะไว้แล้วว่าคุณต้องโผล่มา
เสียเวลาเปล่า
คิดงั้นเหรอ ผมว่าคุณหยิบของมีค่ามาอยู่นะ
ไม่แน่ใจว่ามีค่าไหมแต่
ก็คุณได้ตัวลูกสาวมาอยู่ในมือแล้วไง
พูดอะไรอ่ะ
ลองดูใกล้ๆสิ
ฮะ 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 อ๋อ ฮะ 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 ฮะ
ในโหลนั่นน่าจะเก็บหัวของเธอไว้นะ
ไม่ เออ อะไร
โรสน่ะ
อย่าพูดแม้แต่คำเดียว นี่มัน มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นไปไม่ได้
แก่นแท้ของลูกสาวคุณยังอยู่ครบ พลังของเธอช่างแตกต่าง
ใคร ใครทำเรื่องแบบนี้
ยังช่วยเธอได้นะรู้ไหม
ช่วยเหรอ สภาพนี้เนี่ยนะจะบ้าหรือไง
มีบ้านหลังหนึ่งที่มีปล่องไฟสีแดงทางตะวันตกของหมู่บ้านไปหาคนที่อยู่ที่นั่น แล้วเราค่อยมาคุยกันอีกที
เลิกกวนตีนและพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยสิวะ
คุณไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้ แต่คุณมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ คุณเลือกเลย ยังไงซะลูกค้าจะว่ายังไง ก็ตามนั้น
ถ้ามึงตอแหลกูเอามึงตายแน่
ฮ่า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 
ขำหาพ่อมึงเหรอ
อืม
ใส่ใจผมเลยไปผจญภัยให้สนุกละ
โอเค ประตูแต่ละบานจะมีรูปปีกอยู่นะ ซึ่งกุญแจที่เราได้มามีแค่สองปีก ก็เปิดได้แค่ประตูนี้ โอเค หาบ้านที่มีปล่องไฟสีแดง อุ้ยนี่ไง เจอแล้ว แต่เราจะเข้ายังไง อืม โอ้ ฉันโล กาของตัว สามตัว หนึ่ง สอง สอง อุ้ย อีกหนึ่งตัว ยิงให้หมด นี่อุ้ย มีเสียง นี่อุ้ยกาน้ำเงิน โอ้ยเนื้อสัตว์ชุ่มฉ่ำ กาน้ำเงิน ตอนนี้มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีเอ้ยมี สมุนไพรโอเค แต่ว่าเราต้องหาทางเข้า ไอ้หลังแดงก่อน บ้านที่มีปล่องไฟ เราสังเวยแพะเพื่อปัดเป่า อันนี้มาดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วโอเค อืม จะเข้ายังไงบ้านนี้โอเค โอ้โหสารเคมีโอเค เศษเหล็ก เอ้ย ในนี้เรายังไม่เคยเข้ามาเก็บเลยนะว่า นี่ไงหมีเท็ดดี้ หมี หมีตุ๊กตาหมีของโรส ทำไมมาอยู่นี่วะ ทำไมเสียงอะไรวะข้างบน อุ้ย ทำไมเสียงเหมือนจะ มีคนอยู่ ก็ไม่มีอ่ะ ได้ยินเสียงกรีดร้องจากบ้านที่มีปล่องไฟตั้งใจจะออกไปดู แต่มีซากเศษซากต่างๆขวางทางอยู่ทำให้ต้องอ้อมไปไกล ใครจะไปคิดหรือว่ารูบนกำแพงคอกม้าจะมีประโยชน์สักวัน ถ้าพรุ่งนี้เช้าพ่อยังไม่กลับมา ลูกควรจะไปที่บ้านของลิซ่าตามลำพัง อ่าได้ คำใบ้มา รูที่คอกม้าโอเค เว้ย โอ้โห ใจหมด โอเคสัตว์ไม้ อืม รูที่คอกม้าไหนวะ เจอเข้ามาแล้ว แต่ขอดูตรงนี้แป๊บแป๊บนึง โอเคไม่มี เปิด โอเคเศษเหล็ก นี่อ่ะคอกม้าโอเค เปิดตรงนี้ไปด้วย ปึ๊บ อ๋อ อืดเออ เฮ้ย เดี๋ยวนี่ไง อือ นั่งเฝ้าอะไรอยู่เนี่ยฮะ นั่งเฝ้าส้วมเหรอ มีอะไรวะ เอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ตกใจหมดเลยมีคน อืม โอเค อืม ตอนนี้มันยังขยับไม่ได้โอเค ต้องมีอะไรบางอย่างขยับตรงนี้ได้ ตุ๊กตาลิง ตุ๊กตาลิงก็มาอยู่นี่ด้วย อยู่ในบ้านเราตั้งแต่ตอนแรกไม่ใช่หรอ อืม โอเค ตรงนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรจะมา ขยับมัน ไปไม่ได้โอเค นี่นะ ปึ๊บ นี่ไง ปืนปืนพกโอเค เศษเหล็กโอเค บ้านนี้มีอะไรไหมเนี่ย นี่ไงอะไรอ่ะ อืม มองไปนอกหน้าต่าง ทำไม เฮ้ยนี่ไงโอ้โหตัวเลขเว้ยไอ้ อือโอ้ยโย อุ้ยเอ้ย ไอ้ อือ โอ้ย โอ้โหกำลังดูตัวเลขอยู่เลยที่บ้าเฮ้ย ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปดเอ้ย ปึ๊บ นี่ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์แปด โอเค อืม เอา เดี๋ยว ต้องมา โอเค เรียบร้อย เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอ้ย นี่ไง โอเค เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ถือว่าปืนปืนที่แรง ถ้าตามปืนจริงมันจะแรง เชื่อ เดี๋ยว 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 สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หมดแล้วยัง เอ้ย มันเหมือน เอ้ย เดี๋ยว ชิบหายแล้ว เดี๋ยว มาดิ อุ้ยเชี่ย หลบเก่งนะมึง อีกตัว อื้อ ไม่ตายอีกเหรอ สารเคมี โอเค หมดยัง เออ หมดแล้ว โอเค อ๋อ นี่เปิดกลับมาทางเดิม ตรงที่เราจะต้องขันตัวนี้ ตอนแรกเรายังไม่มี โอเค อันไหนเนี่ย แม่แรง ปึ๊บ ปึ๊บ เย้ย ใคร ใครอีก เอ้ย วะ กระโดดลงมาทำไม เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย เชี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นว่ามึงนั่งอยู่ ไม่เห็น ไม่ตายอีก มาดิ อืม บ้านปล่องไฟอยู่ไหนเนี่ย เสียงอีกแล้ว โอ้ย นั่นไง ไปแล้ว โอ้โห ชีพหายแล้วไหนวะ อืม มีข้างหลังไหมไม่มี โอเค อืม อ่า ต้องจากอีกฝั่ง อืม บ้านปล่องไฟแดง เฮ้ย อืม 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 ทนชิบอาย อืม อือ เอ้ย โอ้โห ไอตัวหา เอาหน้าหน้าแตกแล้วมึง เชี่ยยังไม่ตายยังไม่ตายอุ้ยโอ้โห มัน มันทนจริงๆมัน ทนไปไหม เชี่ยยังไม่ตาย อืม โอ้โหกะโหลกคิดตั้นสมบูรณ์แบบ ปึ๊บ นี่ไง ใช่เปล่า โอเค นี่ไงบ้านปล่องไฟเจอแล้ว อืม เดี๋ยวเติมเลือดก่อน โอเคลอก ลอกนี้เหมือนว่าตามที่เราเจอตอนแรกนะมันจะมีบ่อน้ำอยู่ อึ๊บ นี่บ้านหลังคาแดงโอเคมีเสียงไก่ว่ะ อ้าวนี่ไงข้างล่างไก่ เอามานี่เลยเนื้อไก่ เนื้อไก่สองตัว เออ นี่ไง เนื้อไก่เป็นข้าวอบ ทำไมมันถึงเป็นข้าวอบวะ มีอะไรไหมเนี่ย โอเค บ้านหลังคาแดง ตะกี้มีทางปีนเข้า โอเค ขอดูตรงนี้ก่อน ไอ้บอม ไหนวะ นี่ โอเค โอเคปลดล็อก เข้าจากฝั่งข้างหน้าไม่ได้ โอเค งั้นก็ต้องปีน เอ้ย ปึ๊บ นี่มีเชือกมาด้วย โอเค ปึ๊บ หืม เตรียมเลย เตรียมลูกซองก่อน นี่ไงปลดล็อก โอเค ใครวะ เฮ้ยเพื่อน อืม โอเค อยากได้ กระสุน ลูกซอง โอเค อืม ก็ สุนไรเฟิล โอเค สุนลูกซองอีก โอเค นี่เรียบร้อย อันนี้ใช่ไหม เฮ้ย กุญแจมีปีกเป็นเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น ต้องใช้อีกสามชิ้นถึงจะสมบูรณ์ อืม นี่ไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตัวกุญแจปีก กุญแจสี่ปีกโอ เค
Damn it. Better see the Duke again.
อ๋อ โอเคครับแสดงว่าถึงตรงนี้ก็จะพากย์ไทยจะหมดแค่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะอีไทม์ตรงนี้จะไม่ได้พูดพากย์ไทยละ โอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะขอหยุดไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับจะรอพากย์ไทยมาแล้วเดี๋ยวจะเล่นต่อนะครับผม โอเคดูอ่านเดี๋ยวจะอ่านอันนี้ก่อนนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สังเวยแพะสองตัวให้กับคุณแม่มิเรนดา วันที่สามกุมภาพันธ์เสนอขนสัตว์ให้คุณแม่มิเรนดาเธอสั่งให้ฉันหารายการยาและอุปกรณ์ต่างๆภายในสองวัน อยากรู้จังว่าจะเอาไปทำอะไร วันที่แปดกุมภาพันธ์ มีไม่มีข้อความจากคุณแม่มิเรนดาแต่พวกสัตว์ยังเอะอะไม่หยุด วันที่เก้ากุมภาพันธ์ ได้รับคำสั่งให้ไปเอาของที่โบสถ์ถ้ำตอนรุ่งสาง แต่สิ่งที่เห็นช่าง น่าขนลุก เจ้านายทั้งสี่ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ที่นั่นและคุณแม่มิเรนดากำลังถือเด็กคนหนึ่งอยู่ เธอกระซิบอะไรบางอย่างแล้วสัมผัสเด็กคนนั้น ฉันอธิบายได้ไม่มากนักแต่เด็กกลายเป็นคริสตัลสีขาว แล้วแล้วเธอก็ ฉันอดไม่ได้ที่จะไม่พูด และฉันก็ถามเธอว่าทำไมถึงทำแบบนั้นคุณแม่มิเรนดาแค่ส่งยิ้มให้ฉัน นี่คือเด็กที่ถูกเลือกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอก็กลับคืนสู่ร่างของตัวเองอีกครั้ง และเธอก็เอาชิ้นส่วนคริสตัลในโหลให้เจ้านายแต่ละคน แล้วพวกเขาก็จากไป ฉันลืมคำนับคุณแม่มิเรนดา ก่อนที่จะรีบออกมา ฉันยังตัวสั่นไม่หายเธอทำอะไรลงไปนะเด็กคนนั้นคือตัวอะไร อันนี้คงเป็นตอนที่เอาโรสไปทำพิธีกันนะครับโอเค